เบิ่งแล้วชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับ
เรื่องนะไม่ใช่หนูอะ
บอก
ขายหยัง
เฮ้ยแหวก เอาให้ส่งเรียนก่อน
หนูเลยสาธิตให้ดูเยอะๆ
บ่
ตัวนี้ช่วยแก้ตะคริวปรับเย็นปรับร้อนได้นะคะ
กูเตือนมันไว้
เวลานวดเราไม่ต้องจับนวดได้ทั้งตัว
ขายหยัง มันคือเรียนมันคือเรียน
จะเป็น ต้นคอหลังเอวสะบักขาฝ่ามือฝ่าเท้าได้หมด
บุ้ย
อันจักบาทนี่
3,960 บาท แต่ว่าส่งเป็นเดือนเดือน 990
มันชื่ออะไร
โอ้
มันคือเครื่องนวดไฟฟ้าเหมือนเก้าอี้นวดไฟฟ้า
เออ เออ
แบบเดียวกับเก้าอี้อะค่ะพี่
ว่าให้ซื้อคน
<laughs>
นี่ว่าซื้อได้เครื่องซื้อได้คน
มาขายเครื่องนวดไฟฟ้า
ตัวนี้ออกแบบเหมือน ตัวนี้ออกแบบเหมือนเก้าอี้นะคะ นวดได้ทั้งตัวเหมือนเก้าอี้เลย เสียบในรถออกหน้างานเอาไว้ติดรถก็นวดในรถ
ครับ
ว่ามันคือว่ายุบจ้ะนะ
ได้นะจ๊ะ มันนวดปุ๊บไม่ได้หายปั๊บ มันต้องกายภาพนวด้เรื่อยๆ
โอ ย
นวดทุกวันแบบนี้ หันหลังมาหนูจับนวดหลังให้มา
ว่าไอ้ยังคือเรียนกู
มา หันหลังมา มันปรับ
บ่แม่นบ่ออกมาจากไฟได้นี่
บอกว่ามันปรับไฟ ปรับให้
พิง
การสาธิต
มีไฟก็ได้
ได้บ่พิงได้บ่
นี่นี่จ้ะนี่จ้ะ
พิงได้บ่
นี่จ้ะนี่
พิงได้บ่
สาธิตการนวด
พิงได้
พิงอันไหนดู โอ้ย
ถ้านั่งนวดเองเก้าอี้หรือว่าเปลที่นอนแบบเนี้ยหนูก็ไม่ต้องจับให้นะคะ นอนทับเองก็ได้
นอนทำเอง
ก็นอนแล้วก็เอาหมอนเนี่ยวางต้นคอหลังเอวขา
อืม
เราไม่ต้องมาจับอาจารย์
<laughs> โอ้ย
หนูตกใจ
ถึงเห็นเล่าดิ
หนูตกใจกว่า
ถือเส้นกระตุก
หนูตกใจกว่า
<laughs>
เอาแต่ต้นคอเลย
เราจะถึงเห็นเล่า
ปกติเมื่อยตรงไหนเยอะไหมคะ หลังเอวต้นคอ้ขา
โอ ย แม่ในอกในใจนี่ล่ะล่ะเอ้ย
เมื่อยอกเมื่อยใจถ้าเมื่อยใจ
มาอยู่ไกลหลายกับเมียอินตัว
อ๋อไม่
กี่ไก่หลวงบ่
อย่าให้หูออกก็ได้เลย
ออกจากเตา
เคยไปนวดแบบเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่ยอด10 บาท20 บาทไหมจ๊ะ
ว่าเดี๋ยวเพิ่นบ่เคยนวดแนวนั้น
ไปนวดแต่ชั่วโมง
อ๋อชั่วโมงละ150
บา
1,500
1,500เออแล้วไปนวดจะ1,500
2,000 ชั่วโมงละ2,000
มี ถูกกว่า1,500ไม่มีหรอคะหนูได้ยินแต่1,500 1,500
อยู่ใส่1,500หามาให้เนี่ย
หนูไม่รู้หนูได้ยินมา
โอ้ย เอามาจากหาคนนี่1,500
ตัวนี้จะปรับเย็นปรับร้อนนะคะ นอนเวลาตะคริวกินช่วงคืนเนี่ยเอาขาพาดเฉยๆเราไม่ต้องมานั่งจับนั่งดูมันนวดเอง นี่เห็นไหมช่วงเอวจักรจีเหรอคะ
โอ้พ่อใหญ่สิบาปแล้วเอ้ยพ่อซะ
เฮ้ยบ่พอหรอกเอาลง เอาไปเรื่อยๆติล่ะ
นวดอะไร
มันคือขวานนี่ตัวนี้
นวด
ที่แรกว่ามันนี่ยังขวยหลายบึ๊บตัวพวกนี้นะ
เป็น เจ็บ
มันด้วยลายด้วยลายดิ
อ้อ
มันก็แค่มันใช้มอเตอร์มันกลมๆใส่มอเตอร์หมุนๆซื่อๆนี่แหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช้มอเตอร์
นวดไปปีหนึ่งว่าเป็นตะคริวตายอยู่แนวนี้
โอ้ยมันก็นวดให้หายตะคริวอะหายไม่ใช่เป็นหนักกว่าเดิม
คนน่ะคนสิหายพร้อม
คนนี่หายเพราะมันกันกับโควิด ตาย เจ้าเป็นโควิดบ่ล่ะนี่
เพ ราะว่าหนูก็ตรวจมาแล้ว
คนใส่
หมู่เจ้ามาจากไสครับ
บริษัทใหญ่หนูมินบุรีค่ะพี่
โอ้ยนั่นน่ะตัวดีมินบุรีอะ
มินบุรีไม่มี
อ๋อคือมาไกลแท้บัด ข้ามฝั่งมาไกลแท้
ใช่หนูก็ไปหาที่ตรงนี้ไม่มีโควิดได้เลย
ไม่มีคน
ไม่มีคนหนูก็ไม่ได้งาน
<laughs>
ไม่ได้งานไม่พอหนูไม่ได้เงินอีกอดตายอีก
อ๋อ
แล้วอย่างนี้มันจะได้ตังค์ยังไงล่ะนี่
อันนี้สาธิต
มานวดก็ไม่ได้เสียตังค์นี่
หนูสาธิต20คนแนะนำขายใน20คนมีคนสนใจซื้อไม่ซื้ออยู่แล้วถ้าไม่ได้สาธิตไม่รู้
เออ
เออ
ต้องแนะนำให้
แล้วแต่ไผจะซื้อบ่ซื้อนะ
ใช่
แล้ว
เพราะ
แต่ศรัทธา
ใครสนใจคนอยู่บ้านเป็นตะคริวปวดหลังปวดเอวเขาก็ไปฝากบ้านก็ได้นวดเองก็ได้แล้วแต่
ไป
ทำงานหนักเมื่อยตรงไหน
เออ
ทีได้ก็นวดเองได้หมด
นี่พอใหายอยู่ชั่วโมง2,000นวดมือ
จะเป็นฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรเนี่ยมันกระตุ้นให้ทั้งตัวเขา
ห้อย ว่ามือกับปั๊มหมูหันนั่นตัว
ค่าสนใจอยากซื้อซื้อจั่งใดบัด
ลงเครื่องฟรีขอชื่อกับเบอร์โทรค่ะพี่ยังไม่ต้องจ่ายตังค์วันนี้ไปจ่ายเดือนหน้าเดือนละ990
เอาแม่พ่อใหญ่
บ่
<laughs> ไม่เอาไม่เป็นไรให้หนูสาธิตเก็บแต้มเฉยๆก็ได้20คนต่อวันหนูก็ได้รู้ว่า
มาสาธิตซุมื้อเด้อนี่
มาไม่ได้อะสิ
เออมาเฮ็ดแบบนี้ก็กลับไป
หนูต้องไปหลายๆ
สิส่งดอกค่ารถเมล์ มินบุรีซื่อ
ค่ารถวันละ30,000
30,000โอ้ย นวดชั่วโมง2,000สิเอา30,000
หนูหยอดเล่น
บ่หยอกนำเด้อพ่อใหญ่นี่
เดี๋ยว ลองฝ่ามือ ลองฝ่ามือ
เอามือคม
นั่งทับบ่
นวดฝ่ามือนวดฝ่ามือ
มือคม เอามือคมติล่ะ
บ่สินั่งทับมันเป็นยังไง
เอา
ว่าคือเรียนด้วยหลาย
ให้ เอามือกำไว้เออ
หยุดหยุด
เอามือกำไว้
หยุดพี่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  มันกลับมาอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว มันกลับมาอยู่ หยุดหยุด
มันนวดให้อยู่ พี่มานั่งเก้าอี้นวดหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มา
เออ
นั่งทับเป็นยังไง
นั่งจะนั่งนอนดีกว่า นอนทำก็ได้
ว่า
มานอน
นั่งทับให้มันนวดเนี่ย
นี่ไงก็นวดได้อยู่นี่ไง
นอนเจ้าก็นอนลงแหม เจ้าเอนหลังลงแหม
โอ้นี่
เออเออนอนไปเลยเอนพิงไปเลยเออ
มันแข็งเกิน
เอา
ต้องนั่ง แข็งเกินอ่ะลงมา
เอาจะนั่งพิงแหม
เนี่ย นั่งยิ่งเลย
ลงมา
เอานั่งพิงโยนั่งใส่เก้าอี้เร็วเร็วเร็ว
ถ้านอนมันต้องที่นอนแบบนิ่มๆอ่ะลงตัวทับมันแหละ
เออพิงไว้บัดเออ
ขยับตัวเข้ามาอีกเยอะๆนั่นแหละอ่ะพิงตัวจ้า
อ๋อ
เออ มีแฮงวะ
มีแฮงเด้
นวดด้วยกัน
ตายแล้วเจ้าหวันมื้อนี้
ตรงนี้อากาศดีแล้ว ทุ่งนาก็มีเย็นก็มีขาดอย่างเดียวแอลกอฮอล์
มาคู่มื้อเด้อบัด
มีแฮงอยู่ตัว
นวดโลด
เดี๋ยวไปเอานะ
เออ
จริงอะถ้าสนใจหยอดกระปุกวันละ 30 บาทเอง
หยอดกระปุก
หยอดคนมาเลย
เพราะว่าหนูมาเก็บเดือนละ 990
เออ
ไม่หยอดทำไมตังค์มีเยอะ
นะ
จ่ายมื้อเดียวก็เบิดตัว
หมายถึงสุขภาพ
หาผู้ใส่ซอยบ่มีอยู่
เฉลี่ยวันละ
เอาไปอีก
30 บาท เดือนหนึ่ง 990 เอง
เออ
เออ เดือนละ 30 บาทนะ เมื่อละวันละ 30 บาท เดือนหนึ่งก็ 100
เดือนหนึ่ง 900 4 เดือน
ไปซื้อกับข้าวหลายกว่านั้น
เออ
ซื้อเหล้าเยอะกว่านี้ ซื้อหวยเยอะกว่านี้
ไม่กินเหล้า
ซื้อหวยเดือนหนึ่งสองรอบเลย
ซื้อ
ซื้อสุขภาพ ได้นวดทั้งบ้าน เอาไปไหนก็ได้ เอาไปฝากเมีย
มันคือหยุดละวัน
ปลั๊กมันหลวม
ถอดออกกับตัวนี้
ไม่ มันโดนที่ปิดค่ะ เอาเปิดใหม่
เออ
มันปิดแบบไหนอีกอะ
นั่นแหละปลั๊กมันน่ะ
สวิตช์เปิดปิดอยู่อ่ะ ลง
นั่นแหละ
มาค่ะ
ติงวะ <laughs> โอ้ย สมัยเดียววะ <laughs> มาแล้วรู้เรื่องวัน
เก้าอี้นวดตัวหนึ่ง 6-7 หมื่นบาท แต่ตอนนี้เหลือ 40,000 นี่แหละเก้าอี้อะ ไปนวดแป๊บเดียว 20 บาท 10 นาทีเอง ตัวนี้
เออ นี่ให้อยู่ 100 นึง ค่ารถ
ค่ารถ
ไม่เป็นไรจ้า ให้หนูสาธิต หัวหน้าก็รู้ว่าหนูทำงานแล้ว
ไม่เอาอีก
ให้หนูสาธิตหนูก็หัวหน้าก็รู้แล้ว ไม่เป็นไร นวดเยอะ
เว้าปานว่าคนเขมรดีเนาะเจ้าเนาะ
เขมรค่ะ
น่าเน้นว่า
สุรินทร์ บุรีรัมย์
สุรินทร์
เว้าปานว่าคนเขมรนะ
สุรินทร์ สุราษฎร์
อยู่สุรินทร์ไปกินสุราเขาเรียกมาสุรินทร์
บางคน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เอาแม่ มานวด ผู้ใหญ่พจน์ มานวด มานวด
นี่ค่ะ นั่งนวดเอง ไม่ต้องจับ
ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
นั่งทับ นวดดีดี นั่งทับ
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
นวดดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับ
มันมีหลายรุ่น